แตงน้ำปลาร้าค่ะ
Clear River
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะตำแตงน้ำปลาร้าค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ มีแตงนะคะ น้ำปลาร้าพัชไรเคียเองค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเปราะ พริก กระเทียม น้ำมะนาวค่ะ น้ำตาลปี๊บ ผงนัวหรือผงชูรส ไปตำกันเลยนะคะ ตำแตงน้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆ ปลาร้าค่ะนี่ค่ะ ปลาร้าพัชไรเคียเอง ต้มใหม่ๆสดๆหมาดๆหอมมากเลย เราอยากกินตำแตงเลย ยกเลยค่ะ พริกสิบเม็ด กระเทียมสองกลีบค่ะใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนแกง ครึ่งช้อนแกงพอค่ะ หวานเกินเดี๋ยวไม่อร่อย ผงนัวผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะใส่ลงไปโขลกเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้ย ร้อน เหงื่อแตกเลย มะเขือเทศค่ะสองลูก มะเขือเปราะหนึ่งลูกค่ะ น้ำปลาร้าพัชไลเคียเองค่ะสองช้อนแกง พอเดี๋ยวเค็มเกิน น้ำปลาไม่ต้องใส่นะคะมะนาวค่ะหนึ่งลูกใส่ลงไป แล้วก็ยวกยวกเลยค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากันก่อน นี่ค่ะส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ชิมเลยค่ะ เสียงขอดครกน่ากิน นี่ อือหือ อร่อยมาก จริงๆค่ะลงเลยนะคะ แตงค่ะสับเป็นชิ้นๆหรือว่าจะสับเป็นซอยเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ แตงร้านค่ะ ลูกยาวๆแบบนี้เนี่ย สองลูกเอง แล้วก็คนเลยค่ะ เนี่ยค่ะพอส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แตงน้ำปลาร้าค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะนี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย